ผ่านไปเนาะเรื่องความดันเป็นปกติแล้วลูกตาก็แจ่มแล้ว แล้วก็ทีนี้ไอ้เท้าที่เป็นเส้นเลือดฝอยแตกเนี่ย ตอนก่อนหน้านี้เป็นยังไงคุณย่าตรงเท้าตรงนี้ครับ เป็นยังไงสีมันดำเลยใช่ไหม
ก็เรียกมันสีดำดำค่ะ
ดำดำ
เหมือนอะไรเส้นเลือดมันกระจายไปหมดเลยดำกระจาย
มันดำปื้นไปหมดเลย
พูดใช่ใช่นี่แล้วก็ค่อยจางแบบนี้
ค่อยจางไอ้ที่มันปื้นปื้นมันหายไปมันเริ่มเห็นเป็นเส้นเลือดมากขึ้นถูกไหม
มันไหน อ่า ใช่ใช่
คือหมายว่าเส้นเลือดมันไม่แตกนะคุณย่าเนาะ
มันไม่แตก
แล้วตอนนี้ก็คือมันจางลงไปเยอะเลยเสียดายเราไม่ได้ถ่ายตั้งแต่วันแรก
จางไปเลย ถ่ายตอนแรกไม่ได้ถ่ายไว้
ใช่ใช่แต่จะเห็นเลยแต่คุณย่ายืนยันเนาะว่ามันต่างกันเยอะเลยเนาะสีต่างกันเยอะเลย
ต่างกันเยอะ
แล้วก็ส่วนที่คุณย่าเคยผ่ากระดูกด้านซ้ายแล้วปวดเข่าด้านขวาเนาะตอนนี้เป็นไงบ้างปวดเข่าด้านขวา
ด้านนี้ด้านซ้ายนะ ด้านขวานี่ก็มีบ้างเหมือนกันนะคะ
มีบ้าง
ถ้าเดินมากๆเนี่ย
ดีมากๆแต่มันดีขึ้นกว่าเดิมเลยใช่ไหมแต่ก่อนเป็นยังไงครับคุณย่า
มันดีขึ้นกว่าเดิม เมื่อก่อนก็ต้องแรกเมื่อก่อนต้องใช้ไม้
อืม
อยู่ในบ้านก็ใช้เดินสาย
ต้องใช้ไม้พยุงช่วยตลอดเลยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
เท้าแล้วพยุง ไม่ต้อง
เดี๋ยวนี้ก็สามารถที่จะเดินได้มือเองเลย
อาบน้ำก็แรกๆก็ต้องนั่งเก้าอี้อาบ
ครับ
เดี๋ยวนี้หัดไม่ต้องยืนอาบเองได้
โอ้ลุกขึ้นเองได้เลยได้คืนเลยอ่ะคุณย่าลองลุกขึ้นให้ดูซิว่าที่เขาบอกว่าหลังไม่ค่อมแล้ว
ได้ ได้
ลุกขึ้นเองได้เลยแต่ก่อนเป็นไงคุณย่า
มันค่อย
<laughs> ค่อยๆลุกค่อยๆพยุงตอนนี้ลุกได้พยุงได้แล้ว
ๆลุก
แล้ววันก่อนนี้พี่ตู่ลูกชายเห็นลูกชายเพิ่งบวชกลับมาเนาะไม่ได้สังเกตคุณย่าเนาะปรากฏว่าเห็นคุณย่ามาเจอกันที่นี่อ้าวทำไมคุณย่าหลังตรงอย่างนี้แต่ก่อนโค้งงอยังไงครับแต่ก่อนยังไง
นะ มันอย่างเงี้ย
มันอย่างนี้
คล้ายๆมันปวดตรงเนี้ย
มันปวดตรงนี้
ปวดขาเดินไม่ถนัดใช่ไหม
ไม่ถนัด
เดินไม่ถนัดใช่ไหม
ตอนนี้พอขามันหายหลังก็ไม่ปวด
ค่อยค่อยชั่ว เดิน
โอเคถ้างั้นก็วันนี้นะครับขอบคุณคุณย่ามากนะครับขอบคุณย่ามากเลยที่มาให้ข้อมูลเป็นวิทยาทานนะครับโอเคได้
คุณค่ะคุณค่ะ แต่นี้ถ้าข้างนี้ข้างชั่วดีนะยิ่งไปได้